สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้มาดูเหรียญหล่อโบราณ หลวงพ่อเกิดวัดพันธุวงษ์นะครับจังหวัดสมุทรสาคร สร้างปีสองสี่เจ็ดสองนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นหล่อแบบหล่อโบราณนะครับ แล้วก็มีการติดช่อ ติดช่อติดช่อด้านด้านก้นเหรียญนะครับตรงนี้จะมีกับรอย รอยติดช่อ นี่ฮะรอยติดช่อ รอยติดช่อทุกองค์นะครับเห็นไหมอันนี้จะมีรอย แล้วก็ตะไบตะไบเก็บทุก ทุกด้านเหรียญรุ่นนี้จะมีมีสองสองพิมพ์นะครับสองบล็อก พิมพ์แรกจะเป็น พิมพ์ไหล่กว้างอันนี้เป็นไหล่กว้าง นะสององค์นี้ไหล่กว้างไหล่ไหล่จะตรงเห็นไหมครับนี่เป็นไหล่แคบ องค์นี้เป็นไหล่แคบใช่ไหมฮะเห็นไหมฮะ เป็นพิมพ์ปกโพนั่งบัวสองชั้นเห็นไหมครับ หน้าตาชัด สองนี้สองสององค์แชมป์ครับ งานสัมภานี่องค์นี้แชมป์ องค์นี้แชมป์ทุกงาน เห็นไหมฮะกระแสทองน้ำทองเต็มเหรียญ อันนี้กระแสเงินเห็นไหมฮะ คุมเหรียญเลย เห็นไหมครับ นั่งบัวสองชั้นเหมือนกันบัวจะคมๆนะครับสังเกตเพื่อนๆบัวจะคมๆนะสององค์นี้ มีรอยตะไบข้างเห็นไหมครับ ตะไบเก็บงาน เห็นไหมฮะ นี่ พิมพ์ปกโพเห็นไหมครับ โพจะชัดๆเลย เห็นไหมครับ ตัวจริงต้องคมนะครับ คมมาก ตะไบ เห็นไหมดูตะไบ ตะไบเก็บงาน โทษทีนะครับ เห็นไหมฮะดูตะไบ ความคมของตะไบเห็นไหมครับ ทั้งสี่ด้าน ตะไบหมด เห็นไหมครับ ตะไบตรงนี้จะติดช่อแล้วก็ตะไบ ด้านก้น นะฮะลักษณะวิธีการดูดูง่ายๆเลยครับ เม็ดบัว เม็ดเนี่ยชัดๆชัดๆเม็ดปกโพนะครับ ชัดๆเส้นขอบ ตรง เห็นไหมฮะ บัวสองชั้น บัวต้องคมๆมาก สังเกตสองพิมพ์นี้จะต่างกัน นะฮะ ไหล่กว้าง กับไหล่แคบจะต่างกันเห็นเห็นที่มือท่านไหมครับ มือท่านนี้จะขัดสมาธิอันนี้จะมือหนึ่งมือหนึ่งขึ้นอีกมือหนึ่งหงายลงเห็นไหมฮะ เนี่ย คือแล้วก็ไหล่เห็นไหมครับ ตรง ไหล่กว้างเห็นไหม อันนี้จะไหล่แคบเห็นไหมครับเนี่ยครับ สองพิมพ์ เหรียญรุ่นนี้สร้างปีสองสี่เจ็ดสองนะครับ แล้วก็ ประธานจัดสร้างคือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว แล้วก็เชิญหลวงปู่รอดวัดบางน้ำบน อาจารย์พาวัดระฆัง ผู้สร้างเหรียญระฆังหลังค้อนนะครับก็คือท่านท่านมาร่วมปลุกเสก ท่านนั้น เหรียญหล่อของหลวงพ่อเกิดวัดพันธุวงษ์นี่ ใช้แทนหลวงปู่บุญได้ หลวงปู่รอดได้ อาจารย์พาวัดระฆัง หลวงพ่อแก้ววัดนางสาว นี่ ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ของราคาแพงมากครับนี่ แต่พุทธคุณนี่ สุดยอด สุดยอดมากๆครับ ของดีกระทุ่มแบนนะครับ องค์สองเหรียญนี้ หลวงพ่อเกิดวัดพันธุวงษ์นะครับพี่เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสหรือว่า มีมีสิทธิ์ได้ซื้อหรือได้ครอบครองก็ ถือว่าโชคดีมากๆครับ พุทธคุณนี่หลักล้านแน่นอนครับผม ขอบคุณมากครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ